สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เจอกันเช้าวันอาทิตย์เอ้ยเช้าอะไรวะวันศุกร์เนาะ
เอาตัวใหม่ก็มีไม่เอาตัวใหม่มาไม่ชอบ โซ
เช้าวันศุกร์ครับ เช้าวันศุกร์วันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดสกลนคร ยังอยู่ที่จังหวัดสกลนครเนาะ จังหวัดสกลนครครับอำเภอวานอนโอ้นึกไม่ได้อยู่ตั้งหลายคืนยังจำอำเภอไม่ได้อีก อำเภอวานอนครับ ก็เรากำลังจะเดินทาง ไปสู่ตลาดวานอนนิวาสครับเป็นตลาดประจำ อำเภอวานอนครับผม ของจังหวัดสกลนคร ยามเช้าๆครับตอนนี้ก็กี่โมงครับที่สกล ที่วานอนครับ เดี๋ยวดูนาฬิกานะครับ อย่างเงี้ยอัปเดตกันยามเช้าๆครับ อัปเดตกันยามเช้าๆเลยครับนี่ครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับในพื้นที่อำเภอวานอนครับ เดี๋ยวกล้องผมมันเอียงไปข้างหนึ่งเดี๋ยวแป๊บ ครับ มีบรรยากาศยามเช้าครับ
เจอเยอะ
อากาศดีครับที่นี่แต่กลางวันร้อนครับ
อะไรไม่เจ้าเลย
เราผ่านมาถนนเส้นนี้ก็บ่อยครับแต่เราวันนี้เรามายามเช้า เดินตลาดยามเช้าๆดูครับจะเป็นยังไงครับ คงจะเงียบเหงาเหมือนเดิมครับในช่วงสงกรานต์ครับ ที่เงียบเหงาไม่ใช่อะไร นั่นแหละครับที่เพื่อนๆรู้ทุกคนนะครับช่วงโควิด ไปไหนมาไหนก็ลำบากต้องระวังตัวเอง เรากำลังเข้าเขตเข้าสู่ในตัวตลาดครับ
เนาะ เอาเปล่านะ
นี่มากัน 3-4 คนกับหลานน้อย1 คนครับ
อาจจะกินในตลาดก็หมดนะ
เช้าครับนะนี่พระเดินบิณฑบาตครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าครับ วิถีชีวิตชาวบ้านภาคอีสานครับ
อ๋อครับเขาอยู่ข้างหน้า อันนี้ใช่ไหม
หาทางเข้าตลาดครับ เหลืออยู่ 2-3 ใบเดินง่ายๆง่ายๆ
เราต้องไปแยกไฟแดงใช่ไหม
จุดบริการประชาชนครับในตัวตลาดอำเภอวานอน
กันตั้งค่า ถูก
วันนี้วันที่ไหนวันนี้วันที่16ครับ
ปฏิโท
เสี่ยงโชควันที่16ครับ อาจจะโชคดีต้อนรับวันสงกรานต์ ส่งท้ายวันสงกรานต์ครับไม่ใช่จะต้อนรับ
จอดตรงนี้หรือเดินไปยะนี่ก็ถึงแล้วใช่ไหม
ตรงนี้
จอดนี้ได้ไหม
จอดได้ไหมล่ะ
ตรงนี้ได้อยู่
ขาวแดงได้อยู่ได้อยู่
ข้างหน้าจะไม่มีที่จอดไง
จอดได้จอดได้
เดี๋ยวข้างหน้าจะไม่มีที่จอด
ครับเดี๋ยวเราจะหยุดเบรกวิดีโอสักแป๊บนึงครับเราจะเดินเข้าตลาด ครับมาเดิน survey ตลาดวานอนครับ
โค้งทันไหม ไอ้โค้งมันทันไหม
เราเดิน survey ตลาดวานอนครับพอดี แวะซื้อขนมครกครับ
หาไอ้โค้ง
เราแวะซื้อขนมครกที่ตลาดวานอนครับก่อนเราจะออกเดินทางต่อ ขอถ่ายหน่อยนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ นี่ครับ ขนมครกครับที่ตลาดเทศบาลวานอนนิวาสครับจังหวัดสกลนครครับ
ขอบคุณมาทางนี้เลยจ้า
เราแวะซื้อขนมครกครับ เราจะเดินทางกันต่อ นี่คือตลาดวานอน ครับเทศตลาดเทศบาลวานอนครับ เราแวะซื้อมาแล้วแต่ว่าเราจะซื้อเพิ่มครับ
นี่คือ ที่กินกับกาแฟ
ที่กาแฟเลย นี่ครับ นี่ตลาดวานอนนิวาสครับ จะมาหลักกินกาแฟ กาแฟเรากินแล้วไม่ใช่แล้ว ตลาดเทศบาลวานอนครับ เมื่อกี้เราเดินมารอบนึงแล้วครับแต่เราไม่ได้บันทึกวิดีโอ ตรงนี้เป็นผลไม้ครับ
คือหมามันกินคนเดียวโคกเนี่ยไม่พอแน่
ไปที่ไหน เราอยู่ไหนกัน นู้นเดินไปนู่นไง นู่น
ลมไม่หมดเลย
ไหน ครับ เราจะเดินไปกันต่อครับเพื่อจะดู อะไรครับนี่ครับ วันนี้16ครับเสี่ยงโชค ก็หาว่าเสี่ยงโชคก็ยังเสี่ยงแล้วครับ เยอะเสี่ยงโชคครับ ได้อะไร ครับครับหลานสะใภ้ได้ขนมครับ นี่บรรยากาศในบรรยากาศตลาดวานอนครับ
เราจะซื้อมาลักหน่อยมาลัก
ฝั่งนี้เป็นผลไม้ครับตลาด นี้ขายผลไม้ครับ
ไหนไหนก็ซื้อไหน
ผลไม้ครับตลาดวานอนครับ เดินต่อครับ จะซื้ออะไรต่อเดินหาซื้อครับ จะเอาอะไร ซื้อกับข้าวครับนานๆได้เดินตลาดครับ
แค่ไหนยังไง
มีกับข้าวแล้วตรงนี้จะเอาอะไร
ผมเอามาลาบถุงนะครับเท่าไหร่ครับ
30ค่ะ มะระแกงหรือมะระต้ม อันนี้มะระแกงมะระต้มตัวไหน
เอาไหนมาต้มกับแกง
เอามาลานี่ต้มเอ้ยมาลานี่
เราก็ดูซื้อแกงกินกับข้าวครับ ฝั่งนี้เป็นขนมครับ ไปครับเราจะได้เดินทางออกครับ จะเดินทางกันต่อครับ ออกทางไหน อันนี้เป็น ขนมจีนครับ นี่บรรยากาศในตลาดวานอนครับ โหผลไม้ครับน่ากินครับ หอมอะไรหอมทุเรียน <laughs> นึกว่าหอมอะไรหอมทุเรียนครับเนี่ย ทุเรียนครับ
ขายไงครับ
90
190ฮะ
190
ว้าว
ทุเรียนครับ เราเดินทางออกมาจากตลาดวานอนครับ เราจะเดินกลับไปขึ้นรถครับ
แม่ แม่ แม่
นี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศของตัว ตลาดวานอนครับ เรากำลังจะเดินไป ขึ้นรถครับเพื่อจะเดินทาง เพื่อที่จะเดินทางกัน กลับที่พักกลับบ้านครับมาจากที่พัก เนาะ เราเดินทางมาจากบ้านครับ เราก็จะ เดินทางกลับที่พักกันเนาะ วันนี้มาจากตลาดครับ นี่ครับ คนจ่ายคนถือของ นี่ก็คนถือของครับ นี่เรามาจ่ายตลาดอำเภอวานอน ครับ เรามาจากตลาดอำเภอวานอนครับเราก็จะจ่ายเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วกลับที่พักครับ เราจะขึ้นรถและเดินทางกันต่อครับ
จะกินอะไรครับ หืม ไม่อยากกิน
ครับ อุ้ยตกใจร้อนๆนี่ไงซื้อเหมือนกัน ร้านนี้ ครับเรากำลังเดินทางออกจากตลาดอำเภอวานอนครับตลาดเทศบาลครับ
เยอะ 190อ๋อขายคนรวยเลยอ่ะ
เรา
ขายรวยเลย
อืม
เขาบอกว่ามาหาขายเขาผลไม้
นี่ครับ
เป็นคนรวย
นี่ครับตลาดเทศบาลอำเภอวานอนครับ
คนเดิมนะ หืม
ข้างหลังข้างหลัง เอาสิบอก ลาบขายดาวอะไรก็ได้
แล้วไปที่ตรงไหนไอ้ด่าง
ข้างหลัง
นี่เหรอเลี้ยวไหน
ไปรถแห่เลย
รักน้ำพ่อถามพ่อใครพ่อลูก
ไหนไม่ชิมจ้าเนี่ย
นี่ครับเราเดินทางเลาะหลังตลาดครับเมื่อกี้เรามาด้านหน้าครับนี่เรามาด้านหลังครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เลี้ยวแยกไงครับ
อืม
บ่มี
โอ้ยร้อน
พ่อแม่อยู่หนองตุกกล้วย
โอ้ยร้อน
แม่แม่ย่าน่ะตายแล้วไปย้ายเบง
ยายแบ่งหัวน้องแม่
เออกับแม่แม่
แม่น้องแม่
เออแม่น้องเมย์กับน้องเมย์ยายเบงว่าไปตะวันแล้ว
ยายแบ่งของน้องแม่ แม่หล่อเป็นแม่หล่อของแม่ยา
ร้านไหนอ่ะ
ก็แม่หล่อไงไป
อู้ข้างนอก
เรากำลังมองหาร้านขาย
ดู
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ตะไคร้
ตะข่ายโอ้ ไม่เลยจำไม่ได้ไม่รู้จักก็ต้องมองหานี่อะไรซุปเปอร์
บอซุปเปอร์ ข้างหน้าเลย มันจะถูกกว่าที่บ้านที่บ้านเราจะเอาว่าจึงใส่
ขายเป็นเม็ดเหรอ
มวนละ
ม้วน
นี่เหรอ
นี่ครับตลาด ด้านหลังตลาดที่เราเดินมาเมื่อกี้นี่ครับ เราก็จะเดินไปหาซื้อของกันต่อ นู่นข้างหน้ากระดังอ่ะเต็มเลย
คือร้านไหน
ข้างหน้า
ข้างหน้านี่เต็มเลย
ก็ยังว่าข้างหน้า
เวียนนั่นนะ
ข้างหลังก็เป็นข้างหลังบ่
จอดหลบตรงนี้ก็ได้ข้างหน้าไม่มีที่จอด จอดหลบเนี่ย
ข้าง
เนี่ย
ท้ายรถนี่
ข้างหน้าไม่มีที่จอด
ตบกกหูเลยนะน้องเมย์
ตบเลยไหมยา
เออ เขาบอกฟังเลยเนาะ
อ๋อ
เราจะเดินไปหาซื้อมองไงซื้อตะข่าย <laughs> เรื่องซื้อตะข่ายดักสวนนะ ไประวังรถนะ ครับเราจะเดินไปดูตะข่ายครับซื้อดัก เอาไปดักสวนเขา
ม้วนอะไรนี่จ๊ะ
นี่ครับ
เนี่ย
มาซื้อตะข่ายครับ
โอ้อันนี้330 บาท อันนี้230 260 300บ่ได้อันนี้ขึ้นไปนี่320เข้าไป มันมากกับ300ค่ารถ10 บาทค่ารถส่ง ตัว300น่ะบ่มีแล้วเดี๋ยวของ
มาซื้อตะข่ายไปล้อมสวนครับ
เอาดองเอาดอง
มันคนละกากัน ข่อยเศร้าสั่งแล้วตัวนั้น
เอาสีเขียวดังก็ได้
เท่ากัน
เข้ากันบอกสีขาวเนี่ย
เดี๋ยวนี้ของแห้งอึดเดี๋ยวนี้ ขึ้นไปอีกม้วนละ
นี่เราซื้อไปเพื่อจะไป ล้อมสวนนะ
รุ่นนี้เท่าไหร่พอๆกันบอกพ่อ
เออเดียวกันนี่แหละ
เรามาซื้อที่ตลาดอำเภอวานอนครับ ของศรีสะของจังหวัด
ขอไปซื้อ
สกลนครครับจำผิดจำถูกเลยครับ
โอ้ย630ก็บ่ได้บ่ลูก
โอ้ยถือแล้วนี่ได้พอได้10 บาทเดี๋ยวนี้แห้งขึ้นได้ของมัน
แม่นบ่ครบบ่
เฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวนี้คนงานบ่อยู่
นี่ครับ
งานบ่มีคนงาน
เรา
เป็นต่ำแล้ว
ซื้อไปครับซื้อไปล้อมสวนเรียกตะข่ายครับ ตะข่ายเอ็น
สั่งแต่ละเที่ยวนี่เครื่องเดือนมันจังได้
ไปครับเราเดินทางกันต่อ
ของ อย่างเงินได้หลายอย่าง
เราได้ของแล้วครับ จะเดินทางกันกลับ อีกครั้งได้ของแล้ว อยู่ที่หลังตลาดอำเภอวานอนครับ
นึกว่าเป็นอี
พลาสติกเนื้อเป็นไอเอ็นเป็นเชือกอะ
เป็นสเลดเป็นเหล็ก
อันนี้เป็นเอ็น
อ๋อเป็นพลาสติก
เป็นเอ็นครับ
เหนียว
เหนียว แต่มันไม่ลุ่ยนึกว่าเขาเป็นเชือกถัก เป็นเอ็นครับ นี่ครับนี่คือตลาดวานอนครับ หลังตลาดที่เราออกมา
เป็น
เนี่ย หลังจากที่เราออกมานี่แหละครับ
อืม คืออะไร
เดินไปเนี่ยเดินเนี่ยนะ เดินดูครับ ยังไม่ออกมาครับกำลังเดินดูของแต่เราก็ได้ของเราออกมาก่อนครับ เป็นร้านใหญ่ครับ ร้านขายของ ในตัวอำเภอวานอนครับวานอนนิวาสครับ ของจังหวัดสกลนคร ยังซื้อของอยู่ข้างในยังไม่ออกมาครับ หลานสะใภ้ครับก็เป็นสะใภ้หลานสะใภ้ครับ ร้อนครับเข้าร่มก่อน นี่คือบรรยากาศ รอบๆหลังตลาดครับ ก็เงียบเหงาครับ อ้าว ผ้าปิดปาก <laughs> เราลืมผ้าปิดปากครับลืมไม่ได้รถไม่ใช่อะไร หลานสะใภ้กับหลานสาวตัวน้อยครับกลับมาขึ้นรถแล้วครับ เอาแล้วเดินทางกลับบ้านครับประดาซื้อของละ เราขึ้นรถแล้ว
มาเร็วมาขึ้นรถ
รถอยู่นู่นรถอยู่นู่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
มีร้านค้าอยู่เนาะแป๊บนึง
ซ้ายขวา
ฮะ
ขวา
ไปไหน
ขวา
ขวา
แล้วก็ออกซอยเนี่ยเหรอ
อืม
ครับ เราก็เดินทางกันออก ตลาดวานนอแล้วนี่ครับขายเครื่องเขียน
สวยๆทั้งนั้นเลย
นี่คือบรรยากาศตลาดวานอนครับ
โอ้ยพ่อละหลายตัวแล้ว
อันนี้ รถทัวร์ครับ
ระยองหนองคาย
ระยองหนองคายครับผ่านหน้าบ้านครับคันนี้ครับ ผ่านเขตปราจีนฉะเชิงเทราเลยนะครับ นี่ครับคันนี้ครับ คันนี้ว่าไปหรือมาไม่รู้เนี่ย
ไปกลับมา
อ๋อคันนี้กลับครับกลับมาเขต นี่แหละครับเขตหนองคายบึง หนองคายระยองบึงกาฬอะไรนี่ครับ
เป็นอะไรล่ะ
พังโคน
ติดไฟแดง
เป็นรถทัวร์คันนี้ครับถ้ามาที่นี่ก็คือนั่งสายยาวมาลงที่นี่ได้เลยครับ
ไฟแดง
ติดไฟแดงนี่ไงไปได้ทางไหนบอกไปได้แล้ว
ไป407พัฒนา
มันไปได้แล้ว
คันนี้กรุงเทพบ้านแพงครับ นี่คิวรถทัวร์ครับ ระหว่างอีสานกับกรุงเทพแล้วก็อีสานกับภาคตะวันออกครับเขตระยองชลบุรีพัทยาครับ
เดี๋ยวพ่อซื้อให้
เดินทางยาวๆแล้วเรา
นี่ไงจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
จะแวะปั๊มครับเราเขาจะแวะแต่ผมไม่ได้แวะครับ
ตามไปซื้อมาหน่อยน้ำให้หมาก่อน จะกินก็จะกินให้ได้
ติดคอมาแล้ว
เอาไว้เพื่อนๆพบกันในชมคลิปต่อไปในช็อตต่อไปครับเพราะว่า นี่ก็10กว่านาทีกับ20นาทีครับ เนาะเอาไว้เจอกันในช็อตต่อไปว่าวันนี้เราจะอยู่ติดบ้านกันหรือว่าเราจะแวะไปไหนกันคอยว่าอีกที ดูบรรยากาศครับ
พ่อลงไปคนเดียว มันบ่ได้ปิดตลอด
เราแวะปั๊มครับ เพื่อจะมาซื้อน้ำ
บ่ไปแล้ว
มาซื้อน้ำครับ
อืม
แป๊บเดียวครับ นี่ครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ